ฮ่าฮ่าหวัดดี
ไปทางนู้นดีกว่านะลูกนะ
แหมอากาศข้างในโดมแห่งความหวังเนี่ยแหมมันช่างสดชื่นอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเนาะ
นั่นน่ะสินะถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะก็
โอ้ยอากาศ
เรื่องโดมแห่งความหวังไปถึงไหนแล้วฮะ
ผมออกประกาศไปแล้วล่ะครับ
ฉันรู้จักคนที่รับเหมาก่อสร้างงานดีมากๆงานนี้เป๊ะเวอร์ฉันแนะนำให้เอาไหม
ได้สิเพราะยังไงก็ต้องมีขั้นตอนการตรวจสอบอยู่แล้ว
คืองี้ครับท่านท่านเคยบ่นว่าอยากจะสร้างห้องนอนให้ลูกชายใช่ไหมล่ะครับผมให้ผู้รับเหมาเจ้านี้ช่วยสร้างให้ฟรีๆเอาไหมครับ
จริงเหรอ ในเมื่อสรพัฒน์รู้จักผู้รับเหมาที่ทำงานดีๆงั้นงานนี้ให้สรพัฒน์ดูแลไปก็แล้วกันนะ
แต่ว่า
เอานะคุณก็ขอเป็นผู้ช่วยสรพัฒน์ไปก็แล้วกัน
คุณสรพัฒน์เนี่ยเก่งขั้นเทพจริงๆเลยนะครับผมได้เข้ามารับเหมาก่อสร้างงานเนี่ยก็เพราะคุณสรพัฒน์แท้ๆเชียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตครับ
ขออะไร
เลียครับ
เจ้าเอ๋ยโอ้โหเล่นซะแฉะเลย
ขอโทษครับ
อุ้ยกลิ่นแรงด้วยไปกินอะไรมาเนี่ย
แหมนอกจากเก่งแล้วจมูกดีด้วยนะครับเนี่ย นี่ส่วนของท่านครับซองครับ
โอ้โหรวดเร็วดีจังรู้ใจดีจริง
อุตตะวาย
โอ้ยโอ้โห เจ้ารกรเข้ามาทำไมเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คือว่าแบบว่าคือว่า
อ๋ออยากได้บ้างเหรอเจ้ารกรได้ นี่เห็นไหมเอาไปจะเอาฮะ
เฮ้ย พวกเงินคอร์รัปชันเนี่ยฉันไม่ต้องการหรอก
<laughs> ไม่จะต้องซีเรียสเลยนี่มันเป็นธรรมเนียมนะใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
อ้าวเงินค่าอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วก็ซื้อมาให้ครบด้วยล่ะ
จวบหวานล่ะ <laughs> ไม่มีใครเห็นนะอันนี้เอาไปซื้อตามที่ฉันสั่งนะ
แต่ถ้าตามรายการสั่งซื้อนี่มันไม่พอนะครับเจ้านายเย้ย
โอ้ยอย่าเวอร์ ก็ลดสเปคลงสิเหล็กก็ซื้อเส้นให้มันเล็กลงปูนก็ฉาบให้บางลง
ฮะ ฮะ เล็กลง เอาบางลง
ของอย่างอื่นก็ซื้อของถูกๆไม่ต้องดีมากถ้าเงินเหลืออีกฉันยกให้แกเลยอ่ะ
อ๋อถูกๆโอ้จริงครับเปล่าครับ
จริง
อันนี้อ่ะ
ทาดาเราคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
โอ้ยอีกไม่นานโดมก็จะเสร็จแล้วเรื่องมันก็จบนะ
นั่นแหละที่น่าห่วงละนายก็เห็นพวกนั้นโกงกินกันจนแทบไม่เหลือเงินซื้อวัสดุดีๆมาสร้างโดมเลยนะ
ฉันน่ะไม่อยากยุ่งหรอกนายเองก็อยู่เฉยๆดีกว่าเหนื่อยเปล่านะ
ไม่ฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องคอร์รัปชันในงานที่ฉันเองก็มีส่วนร่วมหรอก
อ้าวเร็วๆรีบๆกันหน่อยสิเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะยุ่งเอานะ
ครับใจเย็นครับ
จิกมาให้หมด
ยกอยู่ครับ
รวยเละ ฮัลโหลได้เดี๋ยวจะตามเรื่องให้ทีนะครับ
แต่นี่มันผ่านมา2 สัปดาห์แล้วนะครับ
นี่คุณการดำเนินงานต้องใช้ระยะเวลานะกำลังดำเนินการให้อยู่ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรายังไม่ว่างเดือนหน้าไม่ใช่สิเป็นอีก3 เดือนเลยแล้วกันนะ
เฮ้ย
ให้คุณรีบส่งเรื่องมาเลยนะครับทางเราจะได้รีบดำเนินการให้เลยครับ
ขอเชิญท่านผู้ทรงเกียรติตัดริบบิ้นเปิดงานฉลองโดมแห่งความหวังครับ
มีความสุข
จริงๆนะคะ เยี่ยม
จดจืนจดจืน
ความสุขจริง
ฟ้าก็สวยสวย
สดชื่น
สดชื่นและนั่นอะไร
อะไร
ช่วยด้วย เจ็บจังเลย เฮ้ยโอ้โหเงินฉัน เอาให้ล่วงมา ใครก็ได้ช่วยที
ฮะสารพัดนายเป็นยังไงบ้างอะ
เฮ้ยก็สบายดีมั้ง
ดูเหมือนนายจะไม่สำนึกเลยนะเนี่ย
<laughs> ใครๆก็ต้องทำแบบฉันกันทั้งนั้นแหละ
นายคงคิดสินะว่าการคอร์รัปชันน่ะมีแต่ได้ไม่มีผลเสียคนที่ทำกรรมอะไรก็มักจะได้อย่างนั้นเงินที่นายโกงมาก็ไม่ได้ใช้แถมยังต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้อีก
เฮ้ยคิดว่าจะเชื่อเหรอ
หมดเวลาเยี่ยมแล้ว
เมื่อเราจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีเนี่ย
นั่นน่ะสิเงินที่ได้มาก็โดนยึดแถมต้องมาติดคุกอีก
อย่าบ่นกันนักเลยนะก็โดนกันหมดนั่นแหละบ่นทำไม
อุ้ยเพราะพวกแกแท้ๆเลยฉันถึงต้องมาอยู่ที่นี่แทนที่จะได้ฉลองเปิดโดมครั้งใหม่ปะโถเอ้ย
คอร์รัปชันเริ่มที่คุณจบที่คุณ อยู่ที่คุณจะเลือกว่าจะให้เป็นอย่างไร